สวัสดีครับ ผมไก่นะครับ คลิปนี้ครับก็จะมาสอนการ swap เหรียญนะครับ หรือการแปลงเหรียญเปลี่ยนเหรียญแลกเหรียญเทรดเหรียญอะไรก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ ใน PancakeSwap นะครับผม อันนี้จะง่ายๆเลยครับ ก็จะแปลงจากUSDT มาเป็น Binance นะครับผมเพิ่งมาเริ่มแล้วก็มาหน้าแรกนะครับ มาอยู่กดตรงกลางอันนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ สี่เหลี่ยมฟ้าๆครับ แล้วก็มาเลือก BSC ด้านบนนะครับ เนี่ยครับ แล้วเลือก PancakeSwap อันแรกนะครับ เนี่ยครับ ถ้าใครเชื่อมแล้วก็เชื่อม ใครไม่เชื่อมก็กด Connect ด้านขวาบนนะครับ แล้วก็เลือก Set Mark นะครับ แต่อันนี้ผมเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาต่อเลยนะครับ ทีนี้เราจะแปลง USDT เป็น Binance นะครับ อันนี้มันขึ้นค่าเป็น Binance อยู่นะครับ ผมก็กดสลับปุ๊บนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้จะเลือกเป็น USDT นะครับ นี่นะครับ USDT ตัวนี้มันเป็น เชนของ Binance เหมือนกันนะครับ มันถึงเห็นกันได้นะครับ ทีนี้ก็ จะทำการ swap เหรียญเลยนะครับ ก็เอาสัก 50 นะครับ ดูนะครับได้เท่าไหร่ ดูตรงนี้ก็จะมีให้ดู rate นะครับ ว่า rate BNB ที่เราแลกเนี่ยมัน rate นี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ โอเคไหมครับ ครับ เมื่อเราเปลี่ยนเรียบร้อยอย่างนี้แล้วนะครับ ก็กดการ swap ได้เลยนะครับ เขาจะบอกรายละเอียดมานะครับ มันเราโอเคไหมโอเคก็ confirm ไปเลยนะครับ ขึ้นอย่างนี้แล้วกดตกลงนะครับ ทุกครั้งที่เราทำการ swap เหรียญบนแพนเค้กนะครับ เราจะต้องมีเหรียญ BNB ไว้จ่ายค่าแก๊สเขาด้วยนะครับ เรียบร้อยกดโค้ดเลยครับ เนี่ยครับ เด้งมาแล้วครับ ทันใจนะครับ เห็นไหมครับ กากบาทปิดไปเลยครับ จบ แค่นี้เองครับ ง่ายๆครับ จบแล้ว กดปิดก็มาตรวจสอบเหรียญเรานะครับ ที่กระเป๋าตังค์ด้านซ้ายล่างนะครับ นี่ครับ มีเพิ่มแล้วก็คือโอเคครับ เสร็จจบนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ง่ายเท่านี้นะครับ ส่วนใครทำไปแล้วก็ผ่านได้เลยนะครับ ส่วนใครมือใหม่ก็มาดูได้ครับ เพิ่มความมั่นใจไม่ยากนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม